ครับเราจะมาลองยันม่า3 สูบนะครับ ตัวนี้เป็น 3TN 82 27 แรง โอ้โห สภาพนางฟ้าครับผม ทางร้านเราคัดให้เดิมๆนะครับ เครื่องทางร้านเราไม่มีแกะไม่มีเปิดนะ รุ่นนี้จะเป็น Direct Injection นะ ปั๊มกาวนา เราก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัว เวลาเราลองเครื่องที่ร้านเนี่ย ผ่านน้ำให้ทุกตัว เอ้าฟังเสียงเลย ไป ดูน้ำมันเครื่อง โอเคนะครับน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับพูดเลยนะ เวลาเร่งให้ดูเห็นน้ำมันกระเด็นไหม โอ้ลมดันยังไม่มีเลย ไป ไม่ผิดหวังครับลมดันยังไม่มีเลยโอเค เดี๋ยว test กำมนาให้ เนี่ย โอ้โห กำมนาหว่ามืดๆเลยครับผมโอเค ดูครับดูเครื่องเวลาดับแรงอัดแรงเหวี่ยงเยอะขนาดนี้สุดยอดครับแจ๋ว